วิธีสานสับปะรด วิธีสานสับปะรดแบบนี้เราสามารถนำข้าวเหนียวสำหรับทำข้าวต้มมัดนะคะค่ะ เอาใส่เข้าไปตรงกลางลูกสับปะรดได้เลยค่ะ เรามีวิธีการสานและวิธีการใส่ข้าวเหนียวลงไปข้างในนะคะ สำหรับเอาไว้ตักบาตรเทโวออกพรรษาเหมาะเลยค่ะ สวยงามด้วยนะคะทำลูกเล็กขนาดนี้ จะทำให้เราใส่ข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปตักบาตรเทโวกำลังน่ารักเลยค่ะ ส่วนใบที่เราใช้สานครั้งนี้ก็คือ ใบตาลค่ะ เป็นยอดของใบตาลนะคะ ยอดอ่อนของใบตาล ถ้าเพื่อนๆมียอดใบมะพร้าวก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ แต่อยากให้ตัดเส้นยาวๆหน่อยนะคะ ตัดเส้นยาวๆประมาณสัก 60 เซนขึ้นไปค่ะ จะกำลังดีเลยค่ะ ใช้ทั้งหมด 4 เส้นต่อ 1 ลูกนะคะ ในครั้งนี้เราจะสานให้เพื่อนๆเห็นทั้งลูกเล็กและก็ลูกใหญ่ค่ะ แต่ลูกใหญ่นั้นความยาวของใบตาลมันจำกัด มันก็เลยทำให้ออกมาแล้วดูจุกของสับปะรดนั้นจะดูเหลือน้อยลง เพราะว่าช่วงของใบตาลนั้นสั้นไปนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเราเจียกใบให้เล็กขนาดเล็กเท่าที่เห็นนี้นะคะ ที่เรากำลังสานอยู่นี้จะทำให้สานออกมาแล้วลูกกำลังสวยงามพอดีเลยค่ะ พยายามตัดเส้นนั้นให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ตลอดทั้งเส้นเลย เวลาสานแล้วจะออกมาสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ทำตามเราได้เลยนะคะ พอเพื่อนๆสานมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว รวบขึ้นให้มือซ้ายนะรวบขึ้นจับไว้เลยค่ะ แล้วมือขวานั้นจะเป็นตัวนับสอดค่ะ นับจากเส้นที่เราจะสอดเลยนะคะ เส้นที่อยู่ติดกับเส้นที่เราจะสอดค่ะ นับไปเลยเรียงกันไป 3 เส้นค่ะ แล้วเส้นที่ 4 ก็คือเส้นที่เราจะต้องสอดแล้วค่ะ เราจะสอดแบบนี้จนครบทุกเส้นในมือซ้ายของเราเลยค่ะ เมื่อเราสอดจนครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงหางของแต่ละเส้นค่ะ ค่อยๆดึงเพื่อที่จะให้กระชับขึ้นค่ะ เมื่อเราดึงมาค่อนข้างที่จะกระชับขึ้น เราจะเห็นรูตรงกลางใช่ไหมคะ เป็นวงกลมเราก็แหวกออกเลยค่ะ เพื่อที่เราจะเอาข้าวเหนียวนั้นตักใส่ลงไปตรงรูตรงกลางเลยค่ะ เมื่อเรานำข้าวเหนียวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยๆดึงหางของแต่ละเส้นนะคะ ให้กระชับขึ้น แล้วรูตรงกลางนั้นก็จะชิดเข้าหากันค่ะ ก็ทำให้ข้าวเหนียวนั้นอยู่ในลูกของสับปะรดได้อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเราดึงจนกระชับแล้วเราก็ใช้มือซ้ายรวบหางทั้งหมดเลยนะคะ จับไว้ แล้วเราจะใช้มือขวาเป็นตัวสอดอีกครั้งหนึ่ง เราจะสังเกตว่าถ้า เส้นแต่ละเส้นมัน เอียงไปทางไหนให้เราจับมือขวาแล้วสอดไปทางนั้นค่ะ ตามภาพเลยนะคะ บางทีถ้าเกิดเราทำแล้วมันเอียงมาทางซ้าย เราก็สอดมาทางซ้าย ถ้าเส้นมันเอียงไปทางขวา เราก็จับสอดไปทางขวา นับข้าม3เส้นเหมือนกันค่ะ นับชิดติดกับเส้นที่เราจะสอดเลยนะคะ นับไป3เส้นแล้วเราก็จะไปสอดเส้นที่4ค่ะ เราจะหยิบจากมือซ้ายมาทีละเส้นให้มันต่อเนื่องกันนะคะ ไม่หยิบข้ามเส้นนะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดในมือซ้ายที่เราจับไว้ค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วมันจะออกมาช่องละ1เส้นเลยนะคะ เรียงกันไป แล้วค่อยๆจับหางนั้นดึงทีละเส้นทีละเส้นให้กระชับขึ้นค่ะ ข้างบนข้างล่างจะสังเกตว่าข้างบนข้างล่างตอนเนี้ยจะเหมือนกันแล้วนะคะ ส่วนฐานข้างบนกับฐานข้างล่างรูปทรงก็จะเหมือนกัน เราค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะ เส้นมันจะโผล่ตรงกลางลูกของสับปะรดเลยค่ะตอนนี้ เราก็ค่อยดึงกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากให้ลูกลียาวก็ค่อยๆบีบตรงกลางให้มันกระชับขึ้นค่ะ ลูกมันก็จะลีๆยาวๆขึ้น หลังจากนั้นเราก็ตัดปลายให้แหลมทุกเส้นเลยนะคะ จำไว้นะ การตัดปลายให้แหลมนั้นเป็นข้อดีในการเวลาเราจะสอดเส้นทุกเส้นให้ไปอยู่ตรงด้านบนค่ะ เราจะสอดตามเส้นตัวที่แต่ละเส้นเอียงไปนะคะ เราจะสอดขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะ เราจะสอดขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ คุณสามารถกดแชร์ไว้เพื่อดูหรือจะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นวิธีการสานสับปะรดแบบนี้จะยิ่งดีมากเลยค่ะ เมื่อเราสอดขึ้นไปด้านบนครบทุกเส้นแล้ว มันก็จะออกมารูปร่างแบบนี้เลย สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เริ่มจะเห็นรูปร่างสับปะรดแล้วใช่ไหม ต่อมาเราจะจับ รวบทุกเส้นเลยนะคะ ใครจะบิดตาม หรือจะบิดย้อนแบบที่เราบิดก็ได้เลยนะคะ บิดย้อนมันก็จะทำให้มีมิติของด้านล่างของขั้วสับปะรดทำให้ดูมีลูกเล่นที่สวยงามขึ้น หรือใครจะบิดตามที่เส้นมันเอียงไปก็ได้เช่นกันค่ะ แล้ววิธีการเก็บหางเก็บแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องใช้แม็กเลยนะคะ เราใช้ส่วนของหางนั้นสอดเข้าไป เอามาพันเราใช้ส่วนของหางนั้นเอามาพันแล้วก็สอดของตัวมันเองแบบนี้เลยค่ะ มันก็อยู่แน่นมากเลยเวลาเราเอาไปนึ่ง เวลาเราเอาไปนึ่งก็จะไม่หลุดค่ะ จากนั้นเราก็ตัดให้เหมือนกับจุกสับปะรดเลยค่ะเหมือนใบ หรือใครจะปล่อยหางยาวๆแบบนี้ เอาไว้จับถือ เหมือนข้าวต้มลูกอะไรนะที่มันห้อยได้ค่ะ ทำแบบนี้น่ารักเลยใช่ไหมคะทำง่ายด้วยไม่ยากเลย เราคิดว่าคุณทำตามเราได้แน่นอนค่ะ คุณสามารถนำไปสอนเด็กนักเรียนก็ได้เช่นกันนะคะ หรือสอนผู้ที่สนใจก็ได้ค่ะ กดติดตาม AnnAnn ไว้นะคะ เวลา AnnAnn มีคลิปใหม่ๆ คุณก็จะได้เห็นก่อนใครๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกับ AnnAnn ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AnnAnn ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเราทำตามขนาดแบบเส้นใหญ่นี้เราก็จะได้ลูกสับปะรดที่หัวใหญ่ขึ้นค่ะ